สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน พาทุกท่านมารับชมบ้านนะคะ บ้านพร้อมที่ดินราคาถูกมากๆค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านไม้นะคะ บ้านไม้ยกพื้นสูง อยู่หลังโรงเรียนวชิรบารมี มีพื้นที่กว้างมากๆนะคะ สองงาน สามสิบแปด ตารางวาค่ะ ราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน เจ้าของขายเองนะคะ บ้านพร้อมที่ดินในคลิปนี้นะคะ อยู่ใกล้ถนนนครสวรรค์พิษณุโลก อยู่ที่อำเภอวชิรบารมี จังหวัดพิจิตรค่ะ สามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน บ้านหนึ่งหลังนะคะ บ้านหลังนี้เลยนะคะ มีโรงจอดรถด้วยนะคะ เป็นบ้านไม้นะคะ ยกพื้นสูง พร้อมที่ดินโฉนดคุดแดงค่ะ สามารถโอนได้นะคะ อยู่ใกล้ถนนใหญ่ อยู่ติดถนนคอนกรีตนะคะ เป็นถนนคอนกรีตหมู่บ้านนะคะทุกท่าน ตามรูปนี้เลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เหมาะสำหรับการสร้างบ้านพักอาศัยนะคะ หรือว่าต้องการทำเป็นรีสอร์ท ห้องเช่า ทำเลใกล้ถนนใหญ่แบบนี้นะคะ อยู่ในแหล่งของชุมชนนะคะ สามารถประกอบกิจการหลายๆอย่างก็ได้นะคะทุกท่าน เจ้าของขายเองนะคะ ท่านใดสนใจสามารถทักเข้าไปได้นะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินใส่เบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ให้ที่ใต้คลิปเช่นเคยนะคะ พร้อมทั้งพิกัดของ Google Map ด้วยนะคะ รายละเอียดต่างๆเช่นกันค่ะ ใส่ไว้ใต้คลิปรวมไว้ที่เดียวเลยนะคะ เพราะง่ายต่อการค้นหาด้วยนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินขอลากันไปก่อน เรามาแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ